ลองจินตนาการนะคะ ถ้ามีสีหนึ่งสี ที่สามารถบอกได้ทันทีว่า ใครคือจักรพรรดิ ใครคือราชินี และใครเป็นเพียงสามัญชนธรรมดา สีที่ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องหมายแห่งความหรูหรา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ ความมั่งคั่ง และความยิ่งใหญ่ นี่คือ Tyrian Purple สีม่วงโบราณที่เคยแพงกว่าทองคำหลายเท่า แต่ความงดงามนี้ไม่ได้มาง่ายเลยค่ะ เพราะเบื้องหลังต้องแลกมาด้วยชีวิตหอยทะเลนับหมื่นตัว เพียงเพื่อสร้างผืนผ้าขนาดเล็กๆหนึ่งผืน วันนี้ฉันจะพาคุณไปรู้จักเรื่องราวของสีม่วงแห่งราชัน ตั้งแต่จุดกำเนิด การก้าวขึ้นสู่สัญลักษณ์ของจักรวรรดิ ไปจนถึงวันที่มันเกือบสูญหายไปจากโลกตลอดกาล นี่คือเรื่องราวของ Tyrian Purple
SubSecrets.
เพราะบางความรู้ไม่ได้อยู่บนหน้าแรก SubSecrets สี Tyrian Purple
มีจุดกำเนิดที่เมืองไทร์
เมืองท่าของชาวฟินิเซียน ปัจจุบันคือประเทศเลบานอน ตามตำนานเล่าว่า เทพเฮราคลีสเดินเล่นริมชายหาดพร้อมกับสุนัขของเขา วันหนึ่ง สุนัขกัดหอยทะเลชนิดหนึ่งเข้าไป และปากของมันก็เปื้อนเป็นสีม่วงสด เฮราคลีสจึงนำสีนี้ไปมอบให้หญิงสาวผู้เป็นที่รัก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนาน Tyrian Purple ความจริงแล้ว สีนี้มาจากหอยมิวเร็กซ์ หอยทะเลตัวเล็กๆในเมดิเตอร์เรเนียน คนงานต้องทุบหอย เอาต่อมเล็กๆข้างในออกมา ของเหลวที่ได้ตอนแรกใส แต่เมื่อโดนแดด โดนอากาศ และถูกหมัก มันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้มที่ไม่มีวันซีดจาง กลิ่นที่ออกมานั้นเหม็นเน่ามหาศาล แต่สำหรับพ่อค้าและกษัตริย์ มันคือกลิ่นแห่งความมั่งคั่ง ในจักรวรรดิโรมัน มีเพียงจักรพรรดิเท่านั้นที่ใส่ผ้าคลุมสีม่วงนี้ได้ กฎหมายเข้มงวดมาก ถ้าสามัญชนสวมใส่ อาจถึงขั้นประหารชีวิต เพราะการครอบครอง Tyrian Purple ไม่ใช่แค่เสื้อผ้า แต่มันคือการประกาศต่อโลกว่า ฉันคือจักรพรรดิ ราคาสูงลิ่ว ผ้าคลุมหนึ่งผืน อาจมีค่ามากกว่าบ้านทั้งหลัง
ในจักรวรรดิไบเซนไทน์
คำว่า born in the purple หมายถึงเจ้าชายหรือเจ้าหญิงที่เกิดในวัง
เมืองไทร์
ร่ำรวยมหาศาลจากการค้าสีม่วง แต่เมื่อจักรวรรดิล่มสลาย ความลับก็ค่อยๆสูญหายไป ศตวรรษที่ สิบเก้า นักเคมีชื่อวิลเลียม เพอร์กิน ค้นพบสีม่วงสังเคราะห์ มอเวน โดยบังเอิญ สีม่วงที่เคยเป็นของจักรพรรดิกลายเป็นสีที่ทุกชนชั้นเข้าถึงได้ ทุกวันนี้ Tyrian Purple ยังคงมีชีวิตอยู่ แม้ว่าจะไม่ได้ถูกผลิตในเชิงพาณิชย์มากนัก แต่ก็ยังมีนักวิทยาศาสตร์และศิลปินบางกลุ่ม ที่พยายามฟื้นฟูกระบวนการผลิตแบบดั้งเดิมขึ้นมา เพื่อศึกษาและเก็บรักษาประวัติศาสตร์ของสีนี้ไว้ Tyrian Purple ไม่ได้เป็นเพียงแค่สี แต่มันคือเรื่องราวของความทะเยอทะยานของมนุษย์ จากหอยตัวเล็กๆ สู่จักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ จากความลับโบราณ สู่แรงบันดาลใจในโลกวิทยาศาสตร์ แล้วคุณล่ะคะ ถ้าต้องเลือกหนึ่งสีที่จะเป็นสัญลักษณ์แทนตัวคุณเอง คุณจะเลือกสีอะไร ถ้าคุณชอบเกร็ดความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง SubSecrets ไว้ แล้วเราจะพาไปเปิดอีกหลายความลับที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ